อยไร่ของคุณ
โอ๊ย
ห้าร้อยไร่ของคุณเคน
เคน เตรียมเป็นของคุณหรือเปล่า
เออ
เซ็น
ไม่นำแล้วก็มาที่ไหน
เซ็นเอายกให้
เออเห็นเห็นเขาทุ่มเทกับ
สวนทุเรียน
สวนทุเรียนแล้วก็ธุรกิจที่กำลังจะเปิดใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ
เออ มันนางบอก
ธุร
นางแอบบอกว่านางจะเปิด
นางแอบบอกนะกำลังจะ
อ๋อเหรอค
เอออะไร
เปิดให
ะ
อะไรสักอย่างแต่นางยังไม่บอกว่า
ม่
อ๋อนั่นนั่นหนูก็ยังไม่รู้ไม่รู้
คืออะไร
โอเค
คืออะไรโอเค
เออ
เอาเอาโฟกัสสวนทุเรียนก่อนนางทุ่มเทมาก
ค่ะ ใช่ทุ่มเทมากค่ะเพราะว่าเหมือนก็ลงทุนไปเยอะก็ต้องตั้งใจทำเพื่อให้มันเกิดผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแสดงว่าเรารู้หลังบ้านว่า
ก็รู้รู้พอประมาณหนึ่งค่ะใช่ค่ะก็ดีที่เห็นว่าพี่เขาตั้งใจค่ะก็เพิ่งไปหาดใหญ่กลับมาแล้วเดี๋ยวเดือนนี้ก็จะต้องลงไปหาดใหญ่อีกค่ะ
ชื่นใจไหมนางทุ่มเทแบบ
ชื่นใจชื่นใจค่ะเพราะว่าก็อยากให้มันเกิดผลเนาะก็อุตส่าห์เสียเหงื่อเสียแรงทำสองปีแล้วค่ะกว่าจะได้แบบลงต้นจริงๆเพิ่งได้ลงต้นก็เอ่อได้หายใจไปอีกเปราะหนึ่งสบายใจเปราะหนึ่งแต่ก็ยังต้องต้องคอยดูเรื่อยๆอะ
โห
เราได้มีโอกาสไปดู
เออ
หนูไปตอนที่เมื่อสองสามเดือนที่แล้วค่ะตอนที่ยังไม่ได้ลงต้นค่ะก็ไปดูว่าอ๋อขุดหลุมเป็นยังไงอาคารเป็นยังไงไปดูพื้นที่แต่ว่ายังไม่ได้เห็นตอนที่ลงต้นจริงๆ
บ้างไหม อ่า ไปคุมงานให้คุณแฟนถูกไหมคะ
ก็เปล่าค่ะไปตามอยากเห็นว่า
โอ้โห
อ๋อ
มีอะไรคืบหน้าไหมเราไปเที่ยวเขาไปทำงาน
อ๋
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือคอยไปเช็ค
อ
คอยไปดูช่วยกันเช็คช่วยกันดู
ช่วยกันเช็คเรื่อยๆเออ
ดูหลายๆตาเผื่อมีอะไรตกหล่นค่ะ
นางมีแบบว่ามีปรึกษา มีแบบว่า เอ้ยเอสเธอร์ช่วยพี่ดูหน่อยได้ไหมเรื่องนู้นเรื่องนี้
พูดคุยแลกเปลี่ยนอะไรอย่างนี้
จริงๆเป็นแลกเปลี่ยนข้อมูลกันมากกว่าค่ะแล้วก็เห็นตกลงกันไหมอย่างพวกราคาอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
เออ
อ๋อ
ปรึกษากันถ้าเห็นตกลงก็โอเคช่วยกันคิดหลายๆหัวค่ะ
จริงๆเปลี่ยนโหมดไปเป็นอ่าสมมติว่าชาวสวนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ได้ใช่ไหมเรา
หมายถึงตัวหนูใช่ไหมคะ
อ่าเผื่อต้องไปช่วยเขาอะไร
อ๋อได้ได้ชอบรู้สึกว่าเออเป็นอีกงานหนึ่งที่แบบว่ายังยังไม่ได้ทำถ้ามีโอกาสทำก็ก็จะดีค่ะ
อ่า
เออคนแซวว่าเขาเป็นในหัวล่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เออในหัวร้อยไร่ภาคใต้เออ
เพียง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 ขอให้ขอให้เติบโตเจริญงอกงามออกผลจะได้แบบยิ้มได้
อ่ะแล้วเอสเธอร์ต้องเป็นอะไร
มีเขาจะไป
เออเอจะต้องเป็นอะไร
ค่ะ
เออถ้าเขาเป็นในหัวเราต้องเป็นอะไร
เขาเป็นในหัวแล้วเอสเธอร์ต้องเป็นอะไร
แฟนในหัวแล้วเออ
อ๋อ
เออ
อ่า
มันต้องเป็นอะไรคะ
เออคนใต้เขาเรียกว่าอะไรนะ
คนดูแลในหัวเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรคะ
ไม่ใช่
ในหัว
คู่ในหัวต้องเป็นอะไร
เขาได้ยินแต่ว่าในหัวในหัวแต่ผู้หญิงไม่
เออ
นายหญิง
ไม่
ในหญิง เ
ในหญิงเหรอคะ
เออ
ออ
อืม
อ๋อเป็นนายหญิงอ๋อ
อ่า
เออ
อันนี้เรารู้ไหมคะว่าที่
เขาทุ่มเทขนาดนี้เขาตั้งใจว่าอีกสองปีเขาจะแต่งแล้วนะ
อ้าว
อ๋อไม่รู้ค่ะแต่เคยแซวเขาบอกว่าจะแต่งเมื่อไหร่รอผลทุเรียนออกมาลูกแรกถึงจะ
อ้าว
อ๋อ
ยอมแต่ง
ไม่นาน
เออ
บอกเลยว่าไม่นาน
สี่ปี
ก็ไม่นานไง
เอาไม่นานโอเคค่ะ
เออ
เออสี่ปีรอไหว
ได้
เออ
หนูว่าไว้หนูขอเขาลูกทุเรียนลูกแรกมาปุ๊บตอบตกลงเลย
เออ เอ
เอ้
เอางั้นเลยเหรอ
ย
ใช่
อ
อันนี้ digital footprint digital
เฮ้ย
คือให้เขา digital footprint นะมันมีหลักฐานแล้วนะ
footprint digital footprint มีหลักฐานแล้ว
เออ
ใช่ เอาจริงหนูเคยบอกบอกพี่
ทุเรียนลูกแรกปุ๊บเออ
จะเนี่ยจะแต่งก็ต่อเมื่อลูกทุเรียนออกผลแรกให้หนูได้ดูว่าเป็นลูกแล้ว
โอ้
เออ
หนูถึงตอบตกลง
ก็
เออ
แล้วนี่เดี๋ยวเคนแบบเคนเร่งเลย
คือผ่าผ่าออกมาเป็นแหวนนี่เหรอ
รีบใส่ปุ๋ยรีบอะไรเลย
เออเคนรีบกลับไป
ปุ๋ยเร่งโตใส่
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยเร่ง
เร่งโต
เออ
เลยนะเร่งโต
เออ เออ
อ่าพูดไปนะเผื่อพรุ่งนี้มาผลทุเรียนมาเลยนะ
แสดงว่าเรา
เออ
ซื้อที่มีลูกมาแล้วไงตั้งเลย
จากสวนขโมยคนอื่น
เออ
ขโมยคนอื่นมา
แสดงว่าตัวเราเองก็พร้อมแล้วใช่ไหมถ้าจริงก็ต้อง
เออ
อุ้ยจริง
แต่งงาน
ๆ ถ้าตอนเนี้ยยังไม่พร้อมค่ะ ยังไม่พร้อมคือแซวเขาว่าแบบอะอีกสี่ปีละกันขอผลออกลูกแรก
อ่า
ให้มันเห็นว่า เออ ต้นมันลงดินดีๆนะ
เออ
แล้วเราเขาก็เห็นด้วยใช่ไหมว่ารอลูกแรกขอเลย
ตอนนั้นเขาก็แซวเขาก็บอกเฮ้ยน้อง นานไปสองปีก็พอ
เอ้ย
เออ
อย่างนี้
อะแล้วถ้าอีกสองปีเราพร้อมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แสดงว่าเขาก็อยาก
ไปทีละปีแล้วกันนะคะ
แบบแสดงว่าเขาก็อยากแต่งแล้ว
อ่า
อาจจะด้วยอายุด้วยอะค่ะพี่เคนอายุเยอะกว่าเอสด้วย
อื ม
ก็เลยแบบ น่าจะช่วงอายุเขา
อื
ค่ะ
ม
รอนายหญิงนะคะ
รอค่ะ
เพียงเพียงๆนะคะ
นายหญิง
เออนายหญิงค่ะนายหญิงต้องหอมในหัว
เพียงเพียงๆค่ะ
มีชื่อส่วนหรือยังนะ
เรา
ยังยังไม่มีค่ะยังไม่มี
อ๋อ
หรือจะตั้งเป็นชื่อแบบ
ลองตั้งชื่อให้หน่อย
ไอ้นี่ เออ
โอ้ชื่ออะไร
ส่วนทุเรียนอะไรดี สี่ปี ส่วนส่วนทุเรียนอะไรดี
สวนทุเรียนสี่ปี
เออสี่ปีขอแต่งเงี้ยเหรอ
สี่ปีแห่งวันวิวาห์
อ้า
เ
เอ๊
ว
ออ
ะ
ได้นะคะ
อืม
สวนทุเรียนสี่ปีแห่งวิว
เออ วัน
วัน
แห่งวันวิวาห์
วิวาห์
วิวาห์
โอ้
โอ้
โอ้ย
โห ชื่อ
ชื่อยาว
ยาว
ยาว
ด้วยนะ
ชื่อยาวเหมือนเหมือน
ชื่อยาวด้วยนะ
เหมือนละคร
ละคร
จำ
ชื่อสวนมันจะยาวไป
เลย
ยาวไว้จำไม่ได้
เขาเขามีแผนจะขยายหรือไปกว้านซื้อที่เพิ่มไหม
เออ
โอ้ยังค่ะยังค่ะ เพราะว่าตอนที่ทำอยู่ตอนนี้ก็
ร้อยไร่แล้วอืม
จุกๆอยู่ค่ะ เอาเอาให้เริ่มจากเล็ก ๆ ให้มันมั่นคงก่อนค่อยขยายต่อ
ไม่ไม่เล็กนะไม่เล็กนะที่เขาบอกไม่เล็กนะ
ค่อยๆทำค่อยๆทำไปทีละขยักขยักค่ะ
อ่า อื
โอเคขอบคุณ
มโอเคขอบคุณนะ
ได้ค่ะขอบคุณ
นะคะ
คะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณค่ะ
เอสเตอร์อะ insert
ะ ตอนนี้หน่อยนะลูก
แต่ขยันมากเคนอะ
สี่ปีเนาะแอด
ขยัน
ไม่แล้วธุรกิจนางก็
ขยันมาก
สี่ปีเนาะ
ไอ้เคน
ร้อยร้อยไร่คือปลูกทุเรียน
คูปังเออ ก็ไปได้สวยอีก
ทุเรียนทั้งหมดใช่ค่ะ
ขยันมาก เพราะว่าตอนแรกนึกว่านึกว่านางจะแบ่งเป็นแบบหลายๆ section
แต่ว่าก็คือ อ๋อ แต่ทั้งหมดคือทุเรียนหมดเลยใช่ค่ะ
เออ
แต่ทั้งหมดห้าร้อยไร่นะ
วันนั้น
หมอนทอง
ครึ่งชั่วโมงเองพี่ออยกลับแม่ไปเออครึ่งชั่วโมงเองร้อยสามสิบกว่าบาทหวังว่าจะไม่ติดแล้วพี่ไม่เคยนั่งวินไกลขนาดนี้แต่มันจะไม่ทันสี่โมงเย็นเลย
ขอ
ไม่รู้จะพี่ออยจะรอดูว่าจะดูไหม
อีกรูปหนึงนะหนึ่งสอง
ไม่มีคนอื่นหรอกใช่ไหม
ค่ะ
ไม่มีมันเนี่ยหมายแน่นมาก แล้วพี่จะถามเต้ยเต้ยว่าพี่หน้าเราบอกไม่เห็นค่อยมีใครมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปกลับโทรถามพี่เองพี่ออยไปไหมพี่เต้ยบอกเออเดี๋ยวพี่ตามไปพี่เต้ยบอกว่าจะมาชัวร์ใช่ไหมเดี๋ยวแกถามหาเอาอีกนะบอกว่าเออแกแกไม่ถามหาหรอกแกบอก
สอง
ถามดิเดี๋ยวอัดเสียงให้เดี๋ยวอัดเสียงให้ดูเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะผม
ไว้
พี่.